โซเชียลเขมรเดือดค่ะ ตามหามือชี้หน้าทหารไทยที่ตาเมือนธม รัฐบาลปิดข่าว หายลึกลับไปนานหนึ่งเดือนหลังปะทะ จากกรณีความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาที่ปะทุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ยังคงส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีข้อกล่าวหาที่อ้างว่าอีกฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน และทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บ ตลอดจนความเสียหายในด้านต่างๆ ทั้งทางเศรษฐกิจ สาธารณสุข การศึกษา บี บี ซี ไทย รวบรวมตัวเลขผลกระทบจากความขัดแย้งครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา อ้างอิงข้อมูลจากทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนไทย ยี่สิบเก้า ราย ส่วนกัมพูชา สิบสาม ราย ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และกระทรวงสาธารณสุข สรุปตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบ จากการปะทะชายแดนไทยและกัมพูชา ตัวเลขล่าสุดเป็นข้อมูลนะวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือน สิบสี่ ราย ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สิบสอง ราย จากจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สามสิบแปด ราย ส่วนข้อมูลการเสียชีวิตและบาดเจ็บของกำลังที่ปฏิบัติหน้าที่ ศูนย์บัญชาการกองทัพไทยระบุเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารไทยเสียชีวิตรวม สิบห้า ราย และตัวเลขกำลังพลที่บาดเจ็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย ด้านตัวเลขการเสียชีวิตภาคพลเรือนกัมพูชา มีการเปิดเผยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม จากพลโทหญิงมาลี โสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาระบุว่า มีพลเรือนเสียชีวิต แปด ราย และเจ้าหน้าที่ทหารอีก ห้า นาย ซึ่งโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาระบุว่าเป็นการเสียชีวิตระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม ส่วนตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บมีรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด ราย ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าอินฟลูเขมรยังคงประกาศตามหาตัวทหารเขมรที่ไม่รู้ชะตากรรมนับร้อยอย่างสิ้นหวัง ไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมคนพวกนี้เป็นอย่างไร เพราะเขมรปกปิดยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมาโดยตลอด จากนั้นก็เริ่มมีประชาชนชาวเขมรที่โวยวายว่าของไทยยังเปิดเผยตัวเลข ชื่อทหารที่เสียชีวิต และมอบเงินช่วยเหลือสวัสดิการให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่ฝั่งเขมรไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่การประกาศด้วยซ้ำว่าเสียชีวิตแล้ว ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ของพันพนาได้โพสต์ภาพทหารเขมร พร้อมประกาศตามหาโดยส่วนใหญ่ระบุวันที่หายตัว และระยะเวลาการหายตัวไป ท่ามกลางคอมเมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าหรือว่าทหารเหล่านี้อาจจะเสียชีวิตท่ามกลางสนามรบไปแล้ว แต่ถูกปกปิดข้อมูล ล่าสุด ยี่สิบห้า สิงหาคม หกแปด ทาง เฟซบุ๊ก ของนนนาวิน อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัย ได้โพสต์ข้อความระบุว่า โซเชียลกัมพูชาเดือด ตามหาตัวตึง มือชี้หน้าทหารไทยแห่งปราสาทตาเมือนธม คาดทางการปิดบังความจริง โซเชียลกัมพูชาตั้งคำถาม เหตุใดนายทหารที่คุ้นหน้าในสื่อโซเชียล คนที่นั่งทางขวามือ หรือที่ชาวไทยเรียกกันว่าตัวตึงตาเมือนธม ทหารกัมพูชาผู้ประจำการอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม คนที่ได้เคยก่อวีรกรรมกับทหารไทยไว้มากมาย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัว ภายหลังจากเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาครบไปแล้วหนึ่งเดือน โดยทางกัมพูชาเรียกร้องให้ทางการออกมาเปิดเผยความจริง เพราะถือว่านายทหารคนนี้ปรากฏในหน้าสื่อบ่อยครั้ง เมื่อเปรียบเทียบกับตัวตึงตาเมือนธม มือผลักทหารไทยอีกคนหนึ่ง ที่มีทั้งรูปและก็คลิป ยืนยันว่าเจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่ ทั้งนี้พบว่ายังมีทหารกัมพูชาอีกเป็นจำนวนมากที่สูญหายไประหว่างการปะทะ และก็ไม่ทราบได้ว่าสถานะปัจจุบันของพวกเขาเป็นอย่างไร
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ้าวก็ไม่ได้ว่าอะไร
นักท่องเที่ยวมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ចាណាហាមពីមុន
និយាយខ្លាំងតែឯងម្ល៉េះ
ไม่ได้ห้าม
คุณอะไรเป็นคนห้ามเลย
ใครห้ามล่ะ
ก็คุณนั่นแหละ
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า
อ้าว
แค่ห้ามถ่ายภาพ
เออก็แต่เคยห้ามบ้านนะ
ห้ามถ่ายวิดีโอ
เออก็แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็ไม่ว่าแล้วแต่ได้นี่มัน
แล้วคุณผมถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนี่ย
เออไม่ถ่าย
ហើយ វីដេអូ ដោតសាសទៀតគេដឹង
ไม่ได้ถ่าย นะ มาลูกนี้อีก
ដល់ខាង ខាងយកមកមិនមិនឲ្យនិយាយផងចុះ
ฮะ
មិនឲ្យ
ได้ห้ามไหมล่ะแค่ห้ามการโทษถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ហើយ ព្រម ថោ
แล้วก็ใหญ่พองใจนะ
អត់ និយាយ
เออ
នេះនិយាយ
วิดีโอไงได้ถ่ายไหมล่ะเขาได้ถ่ายไหมล่ะ
គេឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ យល់ ទេ ឃើញគេ ប្រាប់
เออก็ปรับ อ่าอ่าก็ปรับอ่ะเออปรับหน่อย
អឺ
ក៏ប៉ុន្តែ ចាំបាច់ មិន
ខ្ញុំមក សួរថាអី
นี่บอกยังพี่บอกยังเออเขาก็บอกแล้วแค่นั้นเอง
ទៅហាម ទេនោះ ហើយមិនទៅបញ្យល់ប្រាប់ គាត់នោះមកប្រាប់ឯងខ្ញុំឯណា
เออ ผมก็เลยมาถามไง
នោះទៅ ប្រាប់ខាងនោះ ឯង
ไม่เมื่อกี้ไม่มีถ่ายแค่พูด
เออ
พูดเฉยพูดเฉย
แค่พูดเออเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อะไรก็เคยอะไรก็เคย ឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ
อ่า นี่แต่ผมบอกไม่ห้ามแล้วไง
ถ่ายเมื่อกี้ไม่มี เออបើហាមហើយក៏ចប់ ទៅឲ្យមកសួរថាអីទៀត
เออ ผมก็เลยมาถามว่ามีปัญหาอะไรกันอีก แค่นั้นเอง อ้าวก็แค่นั้นแหละได้มาตั้งตั้งแถวดำไหม
มันไม่ใช่
ฮะ
วันวันทอดวิดีโอนะ
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
ลายด้วย
ถ้าไม่ได้ไม่ได้เดินไป ไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ปราสาท
ก็ให้มาเที่ยวเฉยๆ
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเขาเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก
อ้าวให้มาเที่ยว
ไม่ไม่ได้มาเชยแล้ว